ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านคลองลาวค่ะ
ครับจันทบุรีนะครับสวนทุเรียนนะครับในเมืองไทยนะครับ
เป็นสวนทุเรียนที่มีความอร่อยแทบจะที่สุดในประเทศไทยเลย
รับประกันนะครับ คือลูกค้าครับคุณก้องครับได้ตัดสินใจซื้อตัว Hedge Trimmer นะครับ หรือภาษาไทยจะเรียกว่าตัว
ตัดแต่งกิ่งไม้และตัดแต่งพุ่มไม้ค่ะ
เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออผมแชมป์นะครับและนี่พี่ก้องครับ คือพี่ก้องได้ซื้อตัวเครื่อง Hedge Trimmer ซื้อเครื่องตัวนี้มาเพื่อตกแต่งกิ่งไม้โดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัดกิ่งทุเรียนเนี่ยแหละครับ
ก่อนหน้านี้พี่ก้องได้ตกแต่งกิ่งไม้ยังไงเอ่ย
ใช้แรงงานคนครับ
ครับ
แล้วก็ใช้กรรไกรคีบเอา
ก็คือแบบเดินคีบอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ใช่
ใช้เวลานานไหมครับ
นานครับ
โอเค
วันหนึ่งก็ได้ไม่กี่ต้น
แล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจซื้อตัว Hedge Trimmer ตัวนี้ครับ
ก็พอดีเปิดใน Facebook เนาะแล้วก็อยู่ดีก็หาตัดไอ้เครื่องตัดแต่งกิ่งไม้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็เด้งเข้ามาดูไว้มันจะเหมาะสมกับที่สวนหรือเปล่าหน้าอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็ไปหาข้อมูลใน YouTube ดูก็โอเค น่าจะตอบโจทย์เราได้ไวกว่าคนอ่ะ จากแบบว่าคนหนึ่งวันหนึ่งได้ไม่กี่ต้นใช้เครื่องนี้ก็วันหนึ่งก็ได้หลายต้นแล้วก็รวดเร็วไม่ไม่ต้องจ้างคนมากใช้งานเราเองรถเรามีอยู่แล้ว
คำถามสุดท้ายนะครับพี่ก้อง พี่ก้องอ่ะตัดสินใจมาเลือก TC Brothers
ก็ผมก็ลองดูหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ผมว่าแบรนด์นี้มันมีศูนย์ดูแลหลังการขายดีครับ ทั้งติดตั้งทั้งบริการหลังการขายที่ดีแล้วก็เราไม่จำเป็นที่แบบว่าจะต้องวิ่งเอาของไปให้เขาคือเขาบริการถึงที่ด้วยครับ
อ่า
service ถึงที่ผมถูกใจตรงนี้แหละ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับเวลาครับครับ
ครับผม ครับผมครับครับ